หัวบิดข้าวโพดสี่แถว
เอาขออ่ะโอเคพี่
อ่าหัวบิดข้าวโพดสี่แถว
เอาเอาอีกรอบพี่
สี่แถว
เออ
ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชุดหัวบิดข้าวโพดสี่แถวครับที่ผลิตออกมาเป็นตัวใหม่ของเรานะครับ จุดเด่นเลยก็คือมีสี่แถวทั้งหมดเก็บเกี่ยวได้นานขึ้นเร็วขึ้น อ่านานขึ้นเร็วขึ้นคือหมายไม่ได้นานแบบเก็บเกี่ยวนานนะครับเร็วขึ้นไวขึ้นแล้วก็ผลผลิตไม่ตก
ตัว
ไม่มีตกเลย
ไม่มีตกเลย
แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่มีตก
อ๋อ
<laughs> ร่วงหล่นนิดนึง
ตัวนี้มีตัวนี้ถ้าพูดถึงว่าถ้าใส่หัวเกี่ยวกับโพดนี่มีคอสปริงไหม
อ่าคอสวิงไม่มีครับมีแต่ชุดไฮดรอลิกเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนทั้งหัว
ไม่มี อ๋อ ยกยกหัวเลยเหรอ
เปลี่ยนทั้งหัวราคาเท่าไหร่คะเพราะว่าปกติเกี่ยวข้าวอย่างเดียว
ทั้งหัว
แต่ถ้าอยากปลูกข้าวโพดด้วย หัวข้าวโพดเนี่ยราคาเท่าไหร่
หมดด้วย อ่าอันนี้ต้องให้พี่มาตอบยังยังยังรอลุ้นรอลุ้นสิ้นปียังไม่ขายยังไม่ขาย
เรารู้อ๋อ <coughs>
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน ยังไม่ขายครับไว้ก่อน
โอเค โอเคครับ
อ่ะ นี่คือส่วนใหญ่เนี่ยข้าวโพดเนี่ยมันจะมีพวก ปัญหายอดยอดยอดเลยก็คือเป็นเถาวัลย์
ใช่ ข้าวอืม
ในตัวข้าวโพดนะครับไร่ข้าวโพดเนี่ยเวลาแห้งแล้วปุ๊บมันจะมีเถาวัลย์ที่ขึ้นมาตามหญ้าตามเถาวัลย์ใช่ไหมครับก็จะมีเพิ่มตัวใบมีดชุดใบมีดตัดอยู่ข้างล่าง
อ่าค่ะ ตัดเถาวัลย์เหรอคะ
ใช่ครับเป็นใบมีดตัดไถเถาวัลย์อยู่ข้างล่าง ชุดนี้จะช่วยได้เยอะเพราะว่า ช่วยให้ให้ชุดหัวบิดเนี่ยไม่ติดไม่ติดขัดตอนเวลาเราเก็บเกี่ยว ครับ
ตัวนี้กว้างเท่าไหร่พี่
ตัวนี้กว้างอยู่ที่ สองเมตรแปดเอ้ยสองเมตรแปดสิบ
สองเมตรแปดสิบ
ครับประมาณสองเมตรแปดสิบ อ่าตัวนี้กว้างกว้างมีสี่แถว
กว้างอยู่สี่แถว
สี่แถว
พูดถึงว่าถ้าเราซื้อรถไปอ่ะ
สองเมตรได้สามเมตร สามได้สาม
พูดถึงพูดถึงว่าเราจะเปลี่ยนอ่าเรามีรถเกี่ยวอยู่แล้วเราอยากใส่คอเกี่ยวกับโพดอย่างเงี้ย
เนี่ยครับในชุดนี้เลย
เราต้องแปลงอะไรมั่ง
ไม่มีแปลงทุกอย่างมีแปลงแค่อุปกรณ์เสริมมันเขา
ใส่หัวเฉย
ตู้นวด
เรียกว่าอุปกรณ์เสริม
ตู้ตู้นวดเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไหม
มีแค่สามจุดสามตัวที่ต้องทำ
อ่า อ่า
สามตัวก็คือตัว ชุด หนึ่งก็จะเป็นตัวตัววงอ่าวงเรียกว่าตัวลูกหมุน
ลูกหมุน
ลูกหมุน ลูกหมุนตัวนี้
อ่า
อ่าครับ
ลูกหมุนตัวไหนพี่
โทษนะครับ
ขอโทษนะ
ตัวลูกหมุนปิดเข้าไป
อ๋อลูกหมุนข้างบน
ทำให้มันยกสูงขึ้นเพื่อ
อ๋อ
การโหลดของข้าวโพด
พูดถึงว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนยกคอเลยไหม
อายกตัวนี้แหละครับทั้งชุด
อ๋อยกทั้งชุดแต่คอคอคอตรงนั้นไม่ต้องเปลี่ยน
คอไม่ต้อง
อ๋อ
คอไว้ คอไว้มันจะมีอ่าคอเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว L ครับตัว L ไว้คล้อง
อ่า อ่า
คล้อง เปลี่ยนแค่ถอดอุปกรณ์แค่ตัวแค่สามจุดตรงนี้
อืม
น็อตน็อตแค่สามตัว
อ๋อน็อตนี่เหรอ
ข้างล่างน็อตข้างล่างที่เห็นเห็นข้างล่างตัวใหญ่ๆไหม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ่าสามเบอร์นั่นแหละครับ
อ่า
สามตัว สามตัวตรงนั้นสามารถถอดชุดหัวเกี่ยวได้เลย
อ๋อ
ชุดหัวนี้ออกไปได้เลยแต่ว่าก็คือต้องถอดอีกอันหนึ่งก็คือ
อ่า
ที่มันติดกันก็คือสายไฮดรอลิก
อ๋อสายไฮดรอลิกอ่า
สายไฮดรอลิกแล้วก็ชุดโซ่แค่นั้น
อ่าอ่า
ครับ โซ่โซ่นั่นครับโซ่ที่มันต่อ โซ่ที่ส่งกำลังมาอ่าใช่
อ
ถอดชุดืโซ่สายไฮดรอลิกแล้วก็ถอดชุดโบ๊ทแค่สามตัว
ม
ถอดชุดหัวเกี่ยวก็ได้เลย เปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นชุดหัวบิดข้าวโพดก็ได้เปลี่ยนเป็นหัวเกี่ยวก็ได้
อืม
อ่าหรือจะเป็นเป็นเอ่ออุปกรณ์เช่นตัว
ๆมีอีกอันหนึ่งคืออะไรนะ
เกี่ยวถั่ว
เอาถั่วใช่ไหม
ใช่ครับถั่วเหลืองถั่วเขียวอะครับ
เกี่ยวถั่วได้ด้วยอ๋อ
อ่าชุดเกี่ยวถั่ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นปรับตู้นวดนิดนึง ก็จะเป็น ปรับ
ไม่เผื่อเผื่อเผื่อลูกค้าแบบว่าอันนี้ไงอยากซื้อไป
ราว
เพราะเราเคยไป
ใส่อะไรประมาณนี้
S S K S K C T Farm ที่เขาทำถั่วแล้วเราเห็นแบบ
ครับ
ตรงเนี้ยหัวมันแปลกๆอะ
อ่า อีกอันหนึ่งก็เป็นหัวอีกอันหนึ่ง
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรพี่
หัวเขียวถั่วอีกอันหนึ่ง เปลี่ยนราวตัวนี้ครับ
เราเราเราตัวตี
อ่าราวตัวตีตัวเนี้ยก็จะเปลี่ยนให้ห่างขึ้นนิดนึง
อ๋อถ้าเป็นถ้าถ้ามันเป็นตัวเกี่ยวข้าวนี่มันถี่
ห่างขึ้น จะเข้าจะถี่ ครับ หรือจะแบบปรับให้ห่างขึ้นเนาะแล้วก็มีตัวชุดวงเดือน วงเดือนชะลอความเร็วของตัวข้าวโพด
อ่า
ให้มันปั่นอยู่ในตู้นวดนานขึ้น
อ๋อ
มันจะได้ออกหลุดออกมาเหรอ
มันจะได้สลัด เมล็ด
อ่าเมล็ด
อ่า
ออกให้หมด
อืมอ๋อ
อ่าอ่า
อ่า สลัดเมล็ดออกให้หมด ก็ข้าวโพดก็จะออก ฝั่งตูดเนาะ
อ่าอ่า
ฝั่งตูดมัน ไอ้ฝักมันนะครับฝักที่เหลือ
ฝักฝักฝักอ่า
อ่าฝักมัน แต่ว่าเมล็ดก็จะเป็นแบบนี้ ที่ร่อนออกมาแล้ว
อ๋อ
นะเมล็ด
อ่าอ่า
เป็นเมล็ดแบบนี้เลย
ครับ
ที่เราขายกัน
อ๋อ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ครับ เมล็ดตัวนี้เป็นเมล็ดแข็งๆที่มันแห้งแล้ว
อืมไม่อืมไม่มีแตก
อ่าใช่ครับ เมล็ดแข็งๆที่มันแห้งแล้วก็คือเอาไปทำข้าวโพดอาหารสัตว์
อ่า
ทำอาหารสัตว์ทำพวกแป้ง อ่าทำขนมพวกอะไรพวกนี้ครับทำทุกอย่างได้ทำแป้งได้
แล้วตะแกรงเราต้องเปลี่ยนไหม
ตะแกรงเราเปลี่ยนครับ เป็นชุดตะแกรงวงกลมข้างล่าง นะฮะเป็นชุดวงกลมตัวนี้ต้องเปลี่ยน
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนต้องเปลี่ยนออกเลยใช่ไหมอืม
ใช่ครับ มีประมาณนี้ที่เปลี่ยน
สามจุด
สามจุด
เธอเธอจะปลูกข้าวโพดเหรอ
ไม่เพื่อเขาอยากเอาซื้อคอไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาต้องแปลงอะไรมั่งอะไรเงี้ย
อ่า สามถึงสี่จุด
เขามีมีรถเกี่ยวอยู่
พูดถึงว่าพูดถึงว่าเขามีรถเกี่ยวอยู่แล้วอยากซื้อหัวกระโพดไปอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับเผื่อในอนาคตเราจะทำเกษตรอย่างอื่นเพิ่มขึ้นอย่างเช่นข้าวโพดเนี้ยครับเพราะว่าราคาข้าวโพดกำกำลังดีเนาะช่วงนี้
<coughs> ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่กำลังดี
แล้ว
กำลัง
แต่เขาก็ปลูกข้าวโพดกันเยอะด้วยช่วงนี้
ก็มีดราม่า
ใช่ครับปลูกกำลังเยอะแล้วก็ราคากำลังดีแล้วก็ตอนนี้กำลังมีธุรกิจ
ใช่ ใช่ครับ
คนต่างประเทศเขาจะมาเช่าที่เราทำ
อืมอืม
เราก็ต้องเผื่อไว้อันนี้ครับ
อันนี้คอส คอสปริงไหม
อ่าอันนี้เป็นสปริง auto ครับยก
ยกขึ้นยกลง
โอ้ยอย่าแกล้ง
ยกขึ้นยกลง
คอส มีคอสปริงนะ
อ่า ตัวนี้
ไม่ต้องกลัวติดคอ
ไม่ต้องกลัวติดคอครับตัวนี้สามารถ
สามารถอ่าขึ้นลงได้
ยกขึ้นลงได้คอใหญ่ครับ
ใช่ครับ
cover สามารถเปิดได้
<coughs> อันนี้ก็ มีแค่ร้อยแปดใช่ไหม
ร้อยแปด
หรือว่าพวก
ด้วยดี
ดีซีเจ็ดสิบมีมีใช่ไหมอ๋อ
ซีเจ็ดศูนย์มีครับมีครับพี่ ดี ซี เจ็ดศูนย์เป็นสามแถว
สามแถวอ๋อ
ใช่เป็นสามแถว
อ๋อ ดี ซี เจ็ดสิบนี่ก็ใช้เหมือนกันเลยเปลี่ยนทำทำเหมือนกัน
เหมือนกัน อันเดียวกันเหมือนกัน
อันเดียวกันเลยใช่ไหมอ๋อ
เหมือนกัน
เย้จบแล้ว
ครับก็ประมาณนี้ครับอ่าตอนนี้มีอันหนึ่งก็คือเขาทำ balance ขึ้นมา ให้มันขนานกับ
พื้นดิน
ดินให้เยอะขึ้น จริงๆแล้วมันจะเจียนอย่างนี้พี่
อืม อ่าอ่า
มันจะเจียดินเข้าไปแบบจึ๊กเลยเหรอ
มันจะเจียน อ่าใช่ และตัวนี้ทำ stopper มาด้วยไม่ให้กดลงไปที่ดินเยอะ ถ้ากดลงดินปุ๊บจะจะตำ
อ๋อ
stopper ก่อนใช่ไหม
เรียกง่ายๆกับสกี
จะจังอ่าใช่จะจะจัง stopper ก่อน
อ่า
ไม่ให้หัวบิดตรงเนี้ย
ชนดินอ๋อ
ทะลุดิน ใช่ครับ กันไว้เผื่อ
เขาจะมีหัวหมุนอยู่ข้างล่างอะเนาะ
หัวหมุนก็คือชุดทำไมเขาเรียกว่าชุดหัวผิด
ใช่ครับหัวผิดอยู่ข้างล่างใช่ครับ
ที่เห็นหัวหมุนสองหัวใช่ไหมครับ มันจะหมุนอยู่อย่างนี้
หมุนหมุนเข้ากันหากันใช่ไหม
อ่าหมุนเข้าหากันเพื่อหนีบต้นข้าวโพดเข้าไป
อ่า
แล้วก็ดึงต้นออก
อ่า
ลูดแค่ฝัก
อ่า
ลำต้นก็จะอยู่ข้างล่างทิ้งข้างล่างลงไปแล้วก็ฝักก็จะถูกลำเลียงด้วยบันได
อืม
บันไดตัวนี้เข้าไปที่ auger
อนาคตจะมีรถแบบว่าเกี่ยวกับโพดฝักไหม
เกี่ยวข้าวโพดฝักคือฝักที่มันไม่แห้งหรือว่าแห้ง
แห้ง
แห้งนี่แหละครับตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ฝักที่มันไม่แห้งสิ
ตัวนี้ ถ้าไม่แห้งเกี่ยวไม่ได้
ถ้าไม่ได้เอาไปฝักเอาไปทำอะไร
อ่าพูดถึงว่าเขาไม่อยากให้เป็นเมล็ดออกมาอยากเป็นฝักอย่างเงี้ย
เอาเป็นฝักออกมาอาจจะมีครับ
<coughs> อาจจะมี
อาจจะต้องแปลงทุกงวด
เอาต้องแปะตรงโน้น <laughs> ไม่ให้มันปั่น
อืม
ถูกต้องไม่ให้มันปั่น
หรอไม่ให้ไม่ให้ปั่นเม็ดหล่นอ่ะ
อืมถ้าเอาแค่ปอกเปลือกออกอ่ะ
เอาก็ดึงออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ใช่ใช่
ดึงออกมาเลย แค่ปอกเปลือกเนี่ยไม่น่าจะได้
ถูก
ปอกเปลือกไม่น่าจะได้ แต่ถ้าเป็นฝักออกมาน่าจะได้
อ่าเอาเป็นฝัก
ก็ลูดไปเลยครับ ลูดปึ๊ด
อ่า
ทีนี้ ก็ลำเลียงขึ้นไปเหมือนเดิมแต่ไม่ปั่น
ทำเลียน
ให้มันอยู่อย่างนั้น
อ่า อ่าเราแค่เหมือนว่า
แต่ผมคิดว่า ตรงเนี้ยครับ มันจะ
ยาก
เกิดการบอบช้ำกับตัวผลผลิตเพราะว่ามันเป็นเครื่องจักรใช้คนผลผลิตจะสวยกว่า
หยุด อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นข้าวโพดที่เรากินนะครับ
อ่าอ่า
ข้าวโพดที่เรากินอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าข้าวโพดที่กินสดอะไรอย่างนี้ดีกว่า จะใช้คนจะผลผลิตดีกว่าแต่ถ้าอันเนี้ย
อื ม
ถ้าในอนาคตนะ มีรูปแบบอย่างนี้ขึ้นมาครับ อาจจะอาจจะ ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงพวกนี้ให้เป็นรูปโฟม
ลูกอ๋อ
อ่า ให้มันฟีดขึ้นเบาที่สุด
ต่างต่างประเทศเขาใช้ยังไงวะ
ฟีดขึ้นเบาที่สุดอันนั้นน่าจะได้ครับ
ต่างประเทศเขาเป็นหัวม้วน
ผมม้วนเหรอ
น่าจะได้ ฟีดขึ้นเบาที่สุด
มีทั้งหัวม้วนแล้วก็มีอย่างนี้แต่ต่างประเทศมันยาวกว่านี้ไงยาวแบบยาวเลยอ่ะ
ฟีดขึ้นเบาที่สุด
เขาทำทีละ
ใช่
เอเคอร์เอเคอร์
อย่าไม่ปล่อยไปทีเดียวอย่าไม่ปล่อยไปทีเดียว
โอเคครับ
ครับ